แพท ณปภาประกาศด่วน ติดโควิด ขอโทษทุกคน เผยแจ้งผู้เกี่ยวข้องแล้ว แพท ณปภาประกาศด่วนติดโควิด ขอโทษทุกคน เผยแจ้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว ระบุเรซซิ่งลูกชายไม่ติด แห่แสดงความห่วงใยกันเพียบ ทำเอาแฟนคลับและบุคคลใกล้ชิดต่างส่งกำลังใจให้กับสาวแพท ณปภา หลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมว่าตนเองติดโควิด-19 โดยระบุว่าแพทติดโควิดนะครับ ตอนนี้ได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว ส่วนเรสไม่ติดนะครับทุกคน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นด้วยว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ขณะที่แฟนหนุ่มตำรวจนายณภัทรยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไร โดยพบว่าเจ้าตัวก็เพิ่งจะได้พบกับแพท ณปภา เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาเช่นกัน ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป เพื่อนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจสาวแพทเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด